โอเคนะครับสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กันที่ร้านช่างเล็กทุ่งขานะครับจริงๆคือ ผมจะกลับแล้วนะครับแต่ตาเล็ก ไม่รู้เป็นอะไรเซียนอย่างแรงเชื่อมเหล็กเชื่อมนุ่นเพื่อนๆเห็นไหม เอาซูมเข้าไปดู นู่นทำขาวางเครื่องเรียบร้อยแล้วกำลังจะเอาเครื่องเข้าโครงแล้วตาเล็กบอกว่า เหลือแค่อะไรนะเล็ก
ตัด
เหลือแค่ตัดหูอะตัดหูอย่างเดียวคือจะเอาเครื่องเข้าไปในโครงแล้วก็คือจะดูตำแหน่งแล้วนะผมก็ว่าผมบอกเลยว่าก็จัดดีรอเลยเอาไปเข้าไปดูกันด้วยกันเลย สวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
ครับเป็นไงนี่อยู่ดีเซียน
เซียน
จัดเลยไหม
จัดเลยเดี๋ยวตัดนิดเดียวก็ใส่ได้เลย
ดู น้องมันตัดเรียบร้อยไปแล้วดูเมื่อกี้เชื่อมเหล็กดูครับแป๊บเดียว โอ้ที่นี่มีครบหมดทุกอย่าง เอาตาเล็กจะทำอะไรก่อนตาเล็กว่ามา
ว่าจะตัดตรงนี้ออกก่อนมันติด ยังไงก็ติด
ไอของเดิมมันยึดอะไรตาเล็กตัวนี้
ตรงนี้ติดมันยึดหูข้างบนอ่ะ
อ๋อ
หูบน
ก็คือตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งไปเลย ไม่ต้องใช้
ได้ครับจัดเลยครับเอาเลยครับจะตัดกับอะไรครับตัดกับแก๊สนะครับ
ใจกับรุนก่อน
จะตัดกับอะไรก็ได้นะขออย่างเดียวอย่าตัดใจเลย
อย่าตัดใจส่วนมากเขาจะตัดใจจากผม
โอ้ย โอ้โหตัดใจจากผมเจ็บจี๊ด เอาจัดเลยครับ อันนี้โครงก็ตาเล็กประกอบกับนะครับก็สภาพนี้ประมาณนี้แหละ จัดไปเลยครับน้อง มันจะขาดเหรอตาเล็กก็คือต้องตัดให้มันละลายอย่างนั้นเหรอ โอ้โหเหี้ยแม่งร้อน ดูครับไฟสีฟ้า ก็เดี๋ยวจะให้ตาเล็กนะครับตัดจริงๆคือจะตัดตาเล็กว่า หินเจียมันไม่ค่อยสะดวกครับก็เลยว่าให้ ตัดกับ แก๊ส ผมก็ตามใจน้องอ่ะคือผมก็ไม่ค่อยรู้นะ ผมขออย่างเดียวก็คือบอกว่าให้เครื่องอ่ะคือแอบในชุดสีนะครับให้แอบในชุดสีเลยเพราะว่า คือผมว่ามันทำได้นั่นแหละส่วนจะตัดโครงถึงข้างบนถึงตรงไหนก็อันนี้ผมว่าแล้วแต่ตาเล็กไปเลยนะครับ ดูครับอุปกรณ์ป้องกัน ไม่มีเลย
ไม่ต้อง
ก็นึกถึงความเซียนดูครับว่า วางเครื่องรถมาขนาดไหนครับ โอ้ ร้อนไหม นั่นดูดิ แม่งโดนสะเก็ดไม่ร้อนอ่ะ โอ้ยขาดเลยนี่หว่า ขาดแล้วเพื่อนๆดู
ไม่มีอะไรเราฟังไปหน่อยเลย
ขาดแล้วก่อนแล้ว ขาดแล้วนะเพราะว่าไฟมันก็ค่อนข้างที่จะแรง นะครับขาดไปเลย เดี๋ยวให้ตาเล็กตัดก่อนดีกว่าตอนนี้ผมเสียวมากเลยตอนนี้ ตัดเรียบร้อยแล้วครับร้อนแม่ตาเล็กร้อนแม่ ร้อนเปล่า โอ้ร้อน
ร้อนสิ
นี่ก็คือตาเล็กตัดทิ้งไปเลยนะครับส่วนเดี๋ยวว่าไม่ได้ตัดแค่นี้แน่นอน คือเพื่อนๆจะเห็นว่าฝาข้อฝาสูบเนี่ยมันจะโตไม่เท่ากันนะตาเล็กเนาะไอ้นี่คือนูนฝั่งนู้นคือเรียบ นะมันก็คล้ายๆกับหัวไอ้พวกฝา Exciter อะไรประมาณนั้นเพื่อนๆดูมันก็คล้ายๆกันนะ ตรงนี้
เอา
ก็ระดับสเตอร์นะครับอ่ะคือวางยังไงก็ได้คือไอเนี้ยต้องอาจจะเท่ากันนะตาเล็กเนาะ
ใช่ครับ
อาจจะตาเล็กอาจจะเอาขึ้นอีกก็ได้ผมก็แล้วแต่ตาเล็กเลยอยู่ตาเล็ก
อันนี้ขึ้นนิดนึงยังขึ้นได้
ยังขึ้นได้อีกแต่อย่าลืมเรือนมาด้วยนะเรือนมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะ
ตรงนี้อาจจะต้อง
ครับตัด
ใช่
เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้นะครับเครื่อง
ใช่
สุดว่ะตาเล็กเสี้ยนเหรอตามจริง
อ่ะ
เสี้ยนเหรอ
ว้าว
ว่างว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะไม่ว่างไงก็เลยต้องเอาก่อน
ใช่ เอาก่อนสักนิด
ดูครับดูฝั่งนี้
อืม
ฝั่งนี้
นิดเดียวแล้ว
ฝั่งนี้สวยฝั่งนี้สวยฝั่งนี้สวยมากเลย
ใช่ เดี๋ยวเราขึ้นอีกนิดนึง
ครับ
ก็จะได้
ก็อาจจะยากเลยเนาะคันแรกเนาะตอนทำโซนิกตอนเล็กก็บอกเลยว่ายากเหมือนกัน
ยากยาก
แต่ว่าโซนิกนี่หลับตาทำได้ยังตาเล็ก
ได้เลย
หลับตาทำเลยเหรอแล้วเชื่อมเหล็กถูก
ไม่ปิดตาข้าง
อ๋อปิดตาข้างเดียวเป็นทรงไทยใช่ไหมปิดตาข้างเดียว
ใช่
ไม่ใช่ <laughs> อ่ะอยู่โหได้นะสวยสวยสวย
น่าจะอยู่ประมาณนี้
เดี๋ยวจะเอาขึ้นอีกก็แล้วแต่แต่ผมบอกตอนเล็กแล้วว่า อ่ะเอียงได้นะครับเอียงได้โอ้จุดสี่ชั้น ตั้งเม็ด ก็ได้นับอยู่ประมาณนี้
ใช่ครับ
เอาทำอะไรต่อก็จัดเลยตอนนี้ เป็นไงสวยปะ โคตรชัดเจนอะ หล่อเลยเอียงนะครับก็หน่อยๆนิดนึงแต่จริงๆถ้าไม่เอียงอ่ะมันเดี๋ยวมันจะหัวมันจะทะลุโค้งขึ้นไปนะครับ
ต้องเอียง
เพราะว่า เอียงมากก็ไม่ได้นะครับเรื่องหม้อน้ำอีก นั่นแหละนะครับก็ค่อยว่ากันนะในส่วนตรงนี้ เห็นไหม ตาเล็กก็ ลองเอาคอนโซลมาเทียบดูแต่ผมยังงงมากว่าทำไม
ใช่ใช่
ตรงนี้มันโล่งเลยนะตาเล็กนี่มันทำโล่ง
มันดีเลยไม่มันทำมาเผื่อว่าพี่เบลจะวางเครื่องไงอนาคตข้างหน้านะ
เอาไม้ไปเลยยังไงนะอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มันคงไม่ทำมาทุกคันหรอก <laughs> เดี๋ยวว่าไป
<laughs> ว่าไป ใช่ครับ
นี่ตรงนี้ไม่เพื่อนเห็นคือโล่งตรงนี้มันโล่ง
โล่งๆเลยสบายมากทีนี้
ตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้ก็ตัดแล้วก็เสริมยังไงก็ว่ากันไป
ก็ เสริมก่อนเสริมขึ้นมาแล้วก็มายึดกับข้างหน้านี่เสร็จก่อน
ครับ ครับเอาเหล็กแผ่นแปะกับตาเล็กได้ไหมแปะไหม
ไม่ครับเอาเหล็กกลมเลย
อ๋อเหล็กกลม เอาแบบหนาๆไปเลยนะ
เหล็กกลมใช่ครับแปะเข้าที่คอนี้เลย
อืม ครับ ยากไหมคิดว่าเกินความสามารถตัวเองไหมหรือ
ไม่น่าจะยาก
ต้องลอง
ตอนวางนะ
แต่ว่าถ้าทำโครงแบบดี ยึดดีแน่นหนา
ใช่ แน่น
ต่อไประบบช่วงล่างคือสบายแล้วอยู่ที่โครงอย่างเดียวเลย
ใช่ นี่ ยาม่าข้อเสียมยางมันจะบางพวกแผงคอ
ครับ ก็เนาะไอ้ส่วน
ทุกรุ่นเลย
ครับบางจริง แล้วที่
นี่ถ้ามันทำไม้ใหญ่จบเลย
ยังไงนะ ก็ดีนะก็ไม่รถมัน 150 ซีซีอ่ะ150เฮ้ยแล้วลูกค้าตาเล็กที่ทำวางเครื่องไปอ่ะเขาพูดกลับมาไหมว่ารถมีอาการอะไรแบบนี้มีบ้างไหม
ใช่ใช่อืม ไม่ครับ
ไม่มีใครพูดเลยแสดงว่าก็ต
ไม่ปกติเลยั
วเองก็คือทำจบ
ใช่ครับ ส่วนมากโซนิกถ้าว่า
ทำโซนิก
ผมขับเลยจากผมอะผมจะไปลองขับทุกคันนะขับมือเดียวได้สบายในรถไม่มี
อ๋อ
นิ่งเลยอะนิ่งนิ่งมาก เหมือนกันไวโอตูที่ว่าของพี่เขาผมก็ไปลองกับ
รถคลาสสิก
ใช่
เครื่อง300
ผมอัดเต็มที่108นิดๆใช่ครับ
น้าไม่นะ โอ้โหตายของแล้วใครขี่วะ 108จริงเหรอ
จริง ใช่
ไม่กลัวเลยเนาะ
ไม่กลัวขับมือเดียวด้วย
<laughs> นิ่งกลิปมางั้นอ๋อเพราะว่าตาเล็กเคยบอกว่าคันนั้นมันเคยโครงฉีกมาตาเล็กแปะใหม่หมด
นิ่งกิ๊บ นิ่ง ใช่โค้งฉีกโค้งขาดมา
เก็บใหม่หมด
ใช่
โอ้โหโคตรแจ่มว่ะตาเล็กแม่งสุดจริงแม่งไม่บ้าทำไม่ได้บอกเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้โห ผมว่าคนบางคนบอกว่า ผมอ่ะ คิดแบบนี้ก็บ้าแล้วแต่ส่วนคนที่ทำมันคนที่ทำได้อ่ะบ้ากว่า
ใช่ ไม่ ไม่บ้าทำไม่ได้เขาบอกเลย
เออ ตาเล็กเซียนวันนี้ก็คือเครื่องก็อยู่ในนี้เลย
ใช่นี่ตอนนี้ก็ พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวไปซื้อเหล็กมาก็เสริม
ครับ ครับแต่ดีว่าที่นครมันมีแบบเหล็กอะไรขายครบหมดเลยเนาะ
เพิ่มเติม ใช่ใช่เราวิ่งไปซื้อแป๊บเดียวตรงนี้
เอาวิ่งไปซื้อไม่ขับรถไปเหรอ
ขับรถก็ได้ครับขับรถไปซื้ออืม
อ๋อขับรถไปซื้อ ก็ว่าอยู่จะวิ่งไปซื้อเราก็ว่าแล้วจะยกกลับมายังไง
ไอ้ ยา
แล้วก็เรือนใหญ่
ใหญ่น่าจะต้อง
ผมจะให้ดูเรือน
ผมว่าน่าจะต้องฉีกโครงนะ
ใช่ครับในเรือนแล้วเนี่ยตาเล็กดูเรือนมันครับโอ้โห
เรือนแบบมันเล็กมากอะนะ
ประชดใช่ไหม
ไม่ใช่ครับประชด ประชดรัก
มันเป็นเรือนไฟฟ้านับไม่มีสาย
ใช่เนี่ยทีนี้อะปัญหามันคือว่า
ไอโครงอ่ะก็ต้องผ่าออก
ใช่เพราะว่าโครงต้องไปข้างนู้นอีกนิดนึงเพราะว่า
ครับเดี๋ยวสเตอร์เรายังไม่เป๊ะดี
ใช่ แต่ได้สเตอร์ได้เข้ากลางได้แต่ต้องมาทำ
ได้
spacer ข้างหลังอีกทีหนึ่ง
ได้
อันนี้เราค่อยดูอีกทีหนึ่ง
ครับในเรือนมันก็ใหญ่ใหญ่หน่อยก็โครงอ่ะต้องตัดทิ้งกันแล้ว
ใช่ น่าจะต้องตัด
นะเพราะของเดิมมันก็ทำมาหลบเรือนของเดิมเรือนมันเล็กไอ้จริงเรือนมันไม่ใหญ่มันมาใหญ่กับไอ้แมปเนี่ยแมปเซนเซอร์มันเนี่ยใหญ่
ใช่ครับ แต่บางทีน่าจะต้องตัด
ตัดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
ใช่ใช่
ใหญ่เริ่มเทิม
ใหญ่เกิน
สุดเลยรู้เรื่องเลยตาเล็ก
เนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะลักก่อนนะ
รักอะไร
ลักหัวฉีดก่อน
ใส่ได้เหรอ
ไม่รู้ว่าลูกเล็กจัง
หัวฉีด14รูนะ14รูนะ โอ้ อยากเห็นแล้วเนี่ย ต่อไปก็คือเดี๋ยวช่วงนี้ตาเล็กก็ยังมีเวลาทำอยู่ประมาณไม่กี่วันนะแล้วเดี๋ยวไป
ใช่ครับอาทิตย์นี้ก็ไม่กี่วัน
ก็เดี๋ยวพอไปอีกทีนึงก็น่าจะ
เป็น
ต้นสิงหาว่างอีกทีก็ต้นสิงหาเลย
ใช่ใช่
นะเพราะว่ามันจะมีช่วงรถแข่งอยู่เดือนนี้กับ เดือนหน้าสุดท้ายอ่ะ
ใช่
ถ้าผมมาไอ้ตาเล็กทำตั้งแต่ตอนต้นปีก็โอ้โหไม่น่าจะเสร็จง่าย
ไม่เสร็จ
เพราะว่ารถแข่งมันมั่วอยู่นะ
ใช่ หกสนามด้วย
6 สนามก็เนี่ยเหลือเนี่ยสนามเดือนนี้5แล้วสนามเดือนหน้าก็ 6ครบแล้ว
เอ้ย ใช่ อ่า
ก็ไม่นานไม่นาน
ไม่นาน ไม่นานเกินเรา
ใช่ใช่ใช่ ส่วนเครื่องตัวนี้นะครับเดี๋ยว ผมไม่ขายนะครับเครื่องตัวนี้ยังใสอยู่เครื่องตัวนี้วิ่งไป 1,400 โลเองนะเพราะว่าเดี๋ยวผมเอาไปใส่รถคันอื่นต่อนะส่วนผมจะไปใส่รถอะไรก็ ติดตามชมแล้วกันนะครับก็ เป็นรถในเครือยามาฮ่านี่แหละนะครับก็ไม่ข้ามรุ่นไม่ข้ามสายพันธุ์มานะครับอันนี้ไหมเรือนก็แต่งมาแล้วนี่เป็นเรือน32นะครับของเดิมมัน28นะครับรถมันมีลูกแคมเรือนมาแล้วแต่หัวฉีดน่าจะเดิมอยู่นะถ้าจะไม่ผิด นะครับแล้วมันมีกล่องด้วย นะครับผม ก็โอเคนะคลิปนี้ก็คือเราสามารถเอา โครงนะครับเอาเครื่องมาอยู่ในโครงได้แล้ว ส่วนงบประมาณนะเดี๋ยวก็ค่อยคุยกับตาเล็กว่าจะจบที่เท่าไหร่
ค่อยว่าอีกทีหนึ่ง
นะก็เดี๋ยวขอหมุนก่อน <laughs> แล้วก็เดี๋ยว KTM ก็น่าจะวางไว้ที่ตาเล็กก่อนนะครับเพราะว่า ยังไม่เอากลับก่อนนะครับเพราะว่า สภาพไม่น่าจะเอากลับได้นะก็ยกรถยนต์ใส่ไปเนาะตาเล็กเนาะ
ใช่ครับก็ยกรถยนต์ไปก็ได้
โอเคนะ
เพราะว่ายังต้องถอดอุปกรณ์อีก
ใช่พรุ่งนี้เดี๋ยวต้องยกไปหมดเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวทีหลังนู่นแหละเอาโครงให้เสร็จก่อนค่อยว่ากัน
ใช่ เอาวางเครื่องให้เด็ดก่อน
ใช่ โอเค ขอบคุณตาเล็กมากครับผม
ครับผมครับ
นะครับอันนี้ใช่พี่รถ2สูบที่โดนสูบเดียวกินครับ นี่โดนสูบเดียวกินนะครับรถรุ่นนี้ CBR 150 ใช่ไหม <laughs> ไปแล้ว อ๋อหลังจากถ่ายคลิปเสร็จนะครับ ไม่มีรถกลับ วันแรกผมเอารถ Exciter มาตั้งในเมืองผมนั่งรถตู้กลับพอวันนี้เอา KTM มาตั้งนะก็ ให้น้อง มันอยู่ในเมือง นะพากลับท่าหลา CBR 500นะครับ นี่พาท่อกลับมาด้วยเอาไว้ดูต่างหน้าเวลาคิดถึงดุ๊ก90ท่อแท้ติดรถเลยครับก็ Akrapovic เป็นไทเทเนียมนะครับ slip-on ก็โอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าเนอะไปแล้วครับ